ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Family Tip ช่องท่องเที่ยวแนวครอบครัว ตามสโลแกนของเรา เที่ยวให้สุดสนุกแบบมีสาระ เปิดโลกทัศน์แห่งการชิม กับครอบครัว Family Tip ทริปวันนี้เราจะพามาสักการะหลวงพ่อสายแห่งวัดรวก ตำนานพระปิดตากันนะครับ วัดรวกตั้งอยู่เลขที่ สิบเก้า หมู่ สิบสอง ตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย วัดรวกมีชื่อเสียงด้านวัตถุมงคล อย่างพระปิดตาและเหรียญหลวงพ่อสาย วัดรวกตามสันนิษฐานวัดรวกสร้างขึ้นมาประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อย คาดว่าสมัยก่อนพื้นที่ตั้งวัดมีต้นไผ่รวกขึ้นหนาแน่น ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าวัดรวก และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ ได้ผูกพัทธสีมาเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ แต่เดิมบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยขอมเรืองอำนาจ จนชาวมอญอพยพมาอาศัยอยู่ที่นครเขื่อนขันธ์ได้ทำนุบำรุงรวมถึงสร้างเสาหงส์ขึ้นเป็นสัญลักษณ์ด้วย วัดรวกมีชื่อเสียงด้านวัตถุมงคล มีพระปิดตาและเหรียญหลวงพ่อสาย นอกจากนั้นมีการรักษาโรคต่างๆ ด้วยวิชาแพทย์แผนโบราณ โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับกระดูกด้วยยาหม้อและต่อกระดูก ในยุคหลวงพ่อสายเป็นเจ้าวาดมีการปฏิสังขรณ์ของเก่าที่ชำรุดให้สมบูรณ์ และสร้างกุฏิศาลาการประเรียน โรงเรียนประชาบาล และได้อบรมสั่งสอนศีลธรรมแก่ชาวบ้าน รวมถึงท่านยังช่วยรักษาชาวบ้านด้วยแพทย์แผนโบราณ อาคารศาสนาภายในวัดมีอาคารศาสนาได้แก่ พระอุโบสถสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง กุฏิสงฆ์จำนวนสี่หลัง เป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้หอสวดมนต์เป็นอาคารไม้ ศาลาการประเรียนคอนกรีตสองชั้น พระประธานในพระอุโบสถและพระประจำทิศในอุโบสถสร้างด้วยศิลาแลงบุทองเป็นพระพุทธรูปของเก่าพระปิตาวัดรวกเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยเจ้าอาวาสองค์แรกคือพระครูดำท่านเป็นสหธรรมนิกกับท่านสมภารบัววัดบางหัวเสือ ท่านนิมนต์หลวงปู่บัวให้มาช่วยสร้างเสนาสนะ หลวงปู่บัวท่านจึงเดินทางมาจำพรรษาที่วัดรวกช่วงเวลาหนึ่งราวปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยเก้าสิบ ท่านได้เทหล่อพระปิดตาพิมพ์นั่งยองขึ้นมาเป็นพระเนื้อตะกั่วผสมปรอทแบบพระปิดตามหาอุดแล้วจึงได้แจกจ่ายแก่ชาวบ้านส่วนหนึ่งได้นำมาบรรจุไว้ในเจดีย์ของวัดรวกจนในช่วงสงครามอินโดจีนราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เจดีย์เกิดพังทลายทำให้พระเครื่องที่บรรจุไว้ภายในจึงแตกออกมาเจ้าอาวาสในขณะนั้นคือหลวงพ่อสายได้รวบรวมและแจกจ่ายแก่ทหารและตำรวจที่ไปสู้รบปรากฏผู้ได้รับเกิดแคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคนจึงเป็นที่เลื่องลือและต่อมามีการสร้างพระปิดตามากกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ พิมพ์แต่ละพิมพ์สร้างเพียงหลักสิบพิมพ์ออกแบบสองแบบคือพิมพ์นั่งยองและพิมพ์กระปุกตังฉายโดยรวมเรียกว่าพระปิดตานั่งยองหลวงปู่บัววัดรวกมีการสร้างจนถึงปัจจุบันมีพุทธคุณด้านคงกระพันชัดเจนและแคล้วคลาดมีประสบการณ์มากมายมาช้านานหลวงพ่อสายท่านเป็นพระที่ไม่สะสมช่วยเหลือชาวบ้านเสมอมาทำวัดสวดมนต์ไม่เคยขาดหมั่นอบรมสั่งสอนศิษย์มาโดยตลอดจึงเป็นที่เคารพเลื่อมใสของลูกศิษย์และชาวบ้านมาตลอดจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ท่านจึงมรณภาพด้วยอาการสงบสิริอายุท่านได้ เจ็ดสิบ ปีพรรษาที่ ห้าสิบ นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ